ข้อที่4ค่าของ รูท2ลบ1ยกกำลังลบ2เป็นจริงตามข้อใด อ๋อเป็นจำนวนตรรกยะหรืออตรรกยะ มีค่ามากหรือน้อยกว่า 5.8 โอเค ขั้นแรกตอบก่อนว่าเป็นตรรกยะหรืออตรรกยะครับ
ถ้าเป็น ตรรกยะค่ะ
ตรรกยะคืออะไรฮะ
อยู่อันเนี้ย เป็นหนึ่ง
ตรรกยะคืออะไรฮะ ตรรกยะคือ
ความรู้สึกรู้
ยกตัวอย่าง
หมายถึงไอ้ตัว โจทย์หรือว่า
รูท2เนี่ยเป็นตรรกยะหรืออตรรกยะ
เป็นตรรกยะป่ะ มันคืออตรรกยะป่ะ
หรือ
มัน
อตรรกยะ เอาไหนเอาบนล่าง
อตรรกยะ
ถูก ไม่ใช่ตรรกยะนะเพราะว่ารูท2มีค่าประมาณ 1.414596 อะไรก็ไม่รู้ ยาวเฟือยโอเคไหม นะฮะ เลข2เป็นตรรกยะแน่นอนถูกป่ะ เลขเศษส่วนเช่นเศษ1ส่วน2เป็นตรรกยะแน่นอน เพราะนั้นตรรกยะก็คือจำนวนเลขที่เรารู้ รวมถึงเลขที่แบบทศนิยมที่แบบซ้ำด้วยนะเช่น 0.3535 ซ้ำอย่างเงี้ยก็เป็นตรรกยะแน่นอน โอเคไหม คือเลขที่เรารู้อะว่าตัวต่อไปเลขอะไรอะ หรือเลขที่เป็นเศษส่วนเป็นตรรกยะ ส่วนเลขที่เราไม่รู้เช่นค่าพายเนี่ย 3.1416 อะไรเงี้ย ไปเรื่อยๆอ่ะเป็นอตรรกยะรูท2เป็นอตรรกยะ ค่า e จำนวนธรรมชาติเนี่ยเป็นอตรรกยะรูท3เป็นอตรรกยะโอเคไหม เพราะนั้นจะพิสูจน์ว่าไอเนี่ย เลขนี้เป็นตรรกยะหรืออตรรกยะต้องทำให้มันง่ายกว่านี้ฮะอันนี้มันดูซับซ้อนใช่ไหมดูไม่ออก ต้องพิสูจน์ให้มันง่ายกว่านี้ ต้องปรับให้มันง่ายไปกว่านี้ เริ่มจากเลขชี้กำลังที่ติดลบก็ให้มันเป็นเศษส่วนไปก่อน
อืม
โอเคไหม โอเคดีขึ้นยัง ดูเหมือนจะดีขึ้นแล้ว ใช้กำลังสองสมบูรณ์ เนาะ ดูว่าจะมีรูทหายไปไหมรูทจะหายไหม ใช้กำลังสองสมบูรณ์ หน้ากำลังสองได้2เนี่ยรูทหายเลยเห็นเปล่าลบ2หน้าหลังลบ2รูท2บวกหลังกำลังสองอ่ะรูทก็ยังมาอยู่ดีถูกไหมก็ยังมีรูทอยู่ดี ซึ่งก็คือเศษ1ส่วน3ลบ2รูท2เอาล่ะไอเศษส่วนที่มันเป็นสภาพนี้เราไม่ชอบเราต้องใช้อะไรที่ทำให้ส่วนมันไม่ติดรูท
อืม
ต้องใช้อะไรที่ทำให้ส่วนไม่ติดรูท
เก่ง
conjugate นะ ก็คือ conjugate คือเลขที่หน้าตาเหมือนกันเพียงแต่ว่า เครื่องหมายมันต่างใช่ป่ะ นะฮะ เราก็จะได้ ส่วนนี้เป็น9ใช่ป่ะ2รูท2คือ8แล้วเนี่ย โอ้ยเลขสวยนะเนี่ยเลขมันปั้นมา แต่ว่าเศษยังคงติดรูทอยู่นะ ถูกไหม เห็นไหม ตกลงทำได้แค่นี้แหละ คำตอบก็คือไอเนี้ยเนี่ยง่ายแล้ว แปลงจากไอตัววุ่นวายเนี้ย ให้มาเป็นตัวนี้ เห็นไหม คำถามไอเนี้ย เป็นตรรกยะหรืออตรรกยะ
อืม ถ้าเป็นเศษส่วนเป็น
รูท2นี่เป็นอตรรกยะถูกปะ
อืม
เอาเลข2ไปคูณจะได้อะไร
อืม
รูท2เป็นอตรรกยะเอาเลขตรรกยะไปคูณอตรรกยะจะได้อะไร
อืม อัตตกยะ
ถูกก็จะได้อตรรกยะแล้วไปบวกได้เลข3ก็ยังคงได้เป็นอตรรกยะอยู่ดีโอเคอตรรกยะอยู่ดีถูกต้องคำตอบคืออตรรกยะแล้วค่าเท่าไหร่ค่ามันเท่าไหร่
อัตตกยะ อืม
ค่าเท่าไหร่ นี่ไงช้อยมันบอกว่า เนี่ยเห็นช้อยป่ะ เป็นอตรรกยะแน่นอนแต่อตรรกยะมันมี2อันคือมากกว่าหรือน้อยกว่า 5.8 เห็นไหมมากกว่าหรือน้อยกว่า 5.8 คำถามคือเลข 5.8 มาได้ไง เห็นยังว่าเลข 5.8 มาได้ไง
อืม
รูท2มีค่าประมาณเท่าไหร่ คิดในใจอ่ะ 1.414 ใช่ไหม เอาแค่ 1.4
คูณกับ สอง
1.4 คูณกับ 2 ก็จะเป็น 2.8 2.8 บวก 3 ก็เป็น 5.8 ตกลงมากกว่าหรือน้อยกว่า 5.8
ก็ต้อง
จบ เป็นอตรรกยะแล้วมากกว่า 5.8 ตามนั้นใช่ไหมไม่ยากเท่าไหร่
มากกว่า